เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการที่มาส่ามข้าวเนาะครับผมนี่ บุ้ยบรรยากาศคักปานยังครับพี่น้องครับนี่ สำหรับพี่น้องป้องปายเฮานะครับ ที่มาส่ามข้าวมื้อนี้มีแต่สาวส่ำน้อยครับผม เอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับผมมาทักทายกันก่อนครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Fanpage รวมทั้ง TikTok นะครับ ที่มีชื่อว่า แฮปปี้การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับ ยืนยันยืนหยัดและก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาใจให้พี่น้องป้องปายนะครับได้รับฟังกันก่อนนะครับ เบื้องต้นเนาะ ว่า 22 ไร่ทั้งหมดนะครับได้ทำการดำนะครับ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ คลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ได้เว้าจากันเนาะ เกี่ยวกับเรื่องของการดำนะครับ ซึ่งตอนนี้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับสำหรับเมื่อวานครับผมพร้อมทีมงานนะครับเนาะก็ได้เอาเครื่องสูบน้ำพญานาคน้อยครับผม มาทำการขอดน้ำนะครับออกเนาะเนื่องจากว่าพื้นที่ บางส่วนนะครับมีน้ำหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้างคันแท่นานะครับ ตรงนี้เนาะ เพราะว่าผมใส่รถแมคโครนะครับในการป้านคันแท่นาเนาะก็เลยเฮ็ดให้พื้นที่ ข้างๆคันแท่นานะครับ ที่เพิ่นทำการขูดดินเอานะครับ เพื่อสิเฮ็ดเป็นคันแท่นานะครับ พื้นที่มันก็เลยต่ำครับพี่น้องครับนี่เนาะ น้ำก็เลยขัง เมื่อวานนี้ผมพร้อมทีมงานนะครับ ก็เลยทำการขอดน้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็แห้งพอสมควรแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็เลยเป็นมื้อนะครับฤกษ์งามยามดีเนาะที่คณะเฮานะครับสิทำการส่ามข้าวครับพี่น้องครับ นี่ครับผมยังที่พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพิ่นถือกล้าไปนี่ครับผมนี่ เอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับเฮาไปเบิ่งงานนากันเลยครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับผมนี่ เฮาลงมายังไฮ่นาของเฮาเนาะ สำหรับตอนนี้ครับกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับพี่น้องป้องปายเฮานะครับ ที่มาทำการ ซอยส่ามข้าวมื้อนี้ครับผม ซึ่งการส่ามข้าวนะครับ หลังจากที่เฮาทำการดำนานะครับ ด้วยรถดำนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการส่ามในลักษณะแบบนี้ครับผม ก็สิง่ายแน่จักหน่อยครับพี่น้องครับ เนื่องจากว่า กล้าก็บ่ได้หลกครับ ประการแรกนี่ครับผมนี่กล้าจากการที่เฮาเพาะมาเนาะครับนี่เนาะ นี่ครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ นี่คือวิธีการดำครับผมนี่ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันชัดๆนี่ครับผมนี่ กล้าที่เฮาเพาะไว้นะครับเนาะเป็นแผ่นเฮาก็ฉีกออกครับพี่น้องครับนี่ นี่มาเบิ่งกันใกล้ๆนี่ครับพี่น้องครับนี่บาดที่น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 ี่เห็นบ่ครับนี่ นี่คือลักษณะของกล้าเนาะเฮาก็ฉีกเอานะครับ ผมนี่ 3-4 ต้นเนาะ ในการดำครับผม นี่ก็เลยสำบายแหน่จักหน่อยครับ เบื้องต้นเนาะ นี่บ่ได้ลกกล้าประการแรก ประการที่สองนี่ ตอนนี้ก็เอาน้ำออกครับพี่น้องครับ มันก็เลยง่ายครับ เพราะว่ามันเป็นขี้ตมขี้เลนเนาะ แต่ว่าอาจสิยากแน่ตรงที่บริเวณที่ตมหลายๆแน่นะครับเนาะ ย่างยาก ไปยาก มันหล่ม แต่ว่าจากการที่เบิ่งเบื้องต้นครับ ตอนนี้ก็พี่น้องป้องปายเฮานะครับ ที่มาดำมื้อนี้ก็มีความประทับใจครับ เนื่องจากว่ามันเฮ็ดง่ายเนาะครับเนาะ หลังจากดำแล้วครับ ก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ งามคักปานหยังครับผม หลังจากสองมื้อที่ผ่านมานะครับ เฮาดำเนาะ เป็นมะเล็กเคคาครับ ขณะที่ดำนะครับ ผลปรากฏว่ามันน้ำเลิกเนาะ มันก็เฮ็ดให้ต้นกล้านะครับ ที่เฮาใส่เครื่องดำนานะครับ ปักลงไปเนาะ มันยังบ่ฮอดดิน มันก็เลยได้เข้าลอยนะครับเนาะ อย่างคลิปที่ได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันนะครับเนาะ ตั้งแต่คลิปก่อน สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เลยได้มาสามนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้เบิ่งกันเนาะ เอา เฮาไปเบิ่งอีกตาหนึ่งครับ ทางพุ้นเนาะครับเนาะ ครับ นี่อย่างที่ผมได้เว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้รับฟังกันนะครับว่า นี่สำหรับคันแทนาหม่องนี้นะครับ เป็นคันแทนาที่ป้านใหม่โดยใช้รถแมคโครครับผม มันก็เลยให้พื้นที่ที่อยู่ข้างๆนี่ครับผมนี่ น้ำโฮงหลายพอสมควรนะครับ เห็นบ่ครับ ตรงบริเวณตรงกลางนี่แห้งดีปานหยังเนาะ แต่ว่าด้านข้างๆนี่น้ำหลายคักปานหยังครับนี่ เมื่อวานนี่ก็เลยใส่เครื่องสูบน้ำมาดูดออกนะครับ หลังจากนั้นก็จั่งสิสามารถที่สามได้นะครับนี่เนาะ นี่หลังจากที่ดูดออกแล้วนะครับ นี่ลักษณะเป็นจั่งซี้ล่ะครับผมนี่ มีบางส่วนที่มันลอยไปนะครับ เฮาก็เลยต้องได้มาปักซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับต้นนะครับนี่เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เอาน้ำออกครับพี่น้องครับ สิมีปัญหาหลายอย่างอยู่พอสมควรเนาะ เนื่องจากว่าต้นข้าวยังเป็นต้นข้าวที่มีอายุน้อยๆอยู่ครับผม ได้ประมาณ 15 ถึง 20 มื้อเนาะครับ สำหรับกล้าเฮาเนาะ ประการแรกนี่ เมื่อมันแช่น้ำโดนๆไปนี่มันสิเปื่อยครับพี่น้องครับ มันสิเปื่อยเนาะ ประการที่สองนี่ครับผม พอแต่มีน้ำนี่บัดนี้หอยเชอรี่อัศจรอหันเลยครับพี่น้องครับนี่ หลายเติบพอสมควรนะครับ ดังนั้นนี่ เมื่อเอาออกนะครับ ปัญหาเรื่องของหอยเชอรี่ก็สิเบิดไปนะครับนี่เนาะ ดังนั้นนะครับก็เลยเป็นผลดีเนาะ ของการที่ไปที่มานะครับ ของการที่เอาน้ำออก ก่อนที่เฮาสิทำการสามครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ก็เลยมาเว้าจาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้รับฟังกันนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสดๆนะครับสำหรับตอนนี้เนาะ เอาครับท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากพี่น้องป้องปายนะครับ ในการติดตามกันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามนะครับ ท่านใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง กดหมากกระแลงให้ในเด้อนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับผมเอาครับสำหรับมื้อนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ พร้อมกับพี่น้องป้องปายนะครับที่ทำการสามเขาอยู่หม่องนี้เนาะ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม มาครับพี่น้องครับนี่มาสามเขานำกันครับผม